มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วัดพระบาทน้ำพุเตรียมเผาร่างดองผู้ป่วยโรคเอดส์ ยี่สิบ ชีวิต จากที่นายธนกฤต จิตอารีรัตน์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้นำคณะที่มีอธิบดีกรมต่างๆ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทำการลงพื้นที่ตรวจสอบในเรื่องของการเปิดการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคเอดส์ อาคารสถานที่การเก็บร่างผู้เสียชีวิตจากโรคเอดส์ประมาณ ยี่สิบ ร่างนะคะ สถานที่ปลูกกัญชาพร้อมกับให้ทางมูลนิธิทางวัดได้ดำเนินการให้ถูกต้องและมีบางเรื่องที่ต้องดำเนินการด้านกฎหมายนั้น ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความคืบหน้า การดำเนินการนำร่างผู้ป่วยโรคเอดส์ที่ตั้งแสดงอยู่ศาลาธรรมสังเวชภายในวัด โดยทางวัดได้จัดเตรียมความพร้อมในการดำเนินการทำตามประเพณี และประสานไปยังญาติของร่างดังกล่าวมาร่วมพิธี ทางนี้ได้มีการกำหนดการดำเนินการวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ฌาปนกิจของวัดนะคะ ถ้าไม่ทันก็จะนำร่างไปประกอบพิธีในวัดใกล้เคียงด้วย และยินยอมให้ดำเนินการ จากนั้นก็จะประกอบพิธีเก็บกระดูกมอบให้กับญาติ ถ้าไม่มีญาติมารับก็จะบรรจุในห่อแล้วก็เขียนชื่อติดเอาไว้ ขณะที่ทางพระครูสุวัฒน์กิติสารเจ้าอาวาสวัดสระมะเกลือ เจ้าคณะตำบลเขาสามยอดได้เปิดเผยว่า หลังจากเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุลาออกจากตำแหน่งก็ยังไม่ได้แต่งตั้งใครมารักษาการแทน ทางคณะสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ได้ขอให้ตนเองดูแลดำเนินการจัดระเบียบภายในวัดให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งก็ได้เชิญคณะกรรมการวัดมาพูดคุยแล้วก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการวัดที่หมดวาระตามอดีตเจ้าอาวาสที่วัดลาออก โดยตั้งคณะกรรมการวัดชุดเดิมทำงานต่อ และได้เน้นของเรื่องการใช้งบประมาณเกี่ยวกับทางวัดด้วย เนื่องจากพบว่างบประมาณที่มีอยู่ล่าสุดก็มีจำนวนจำกัดไม่รู้ว่าจะสามารถดูแลผู้ป่วยได้นานแค่ไหน พระครูสุวัฒน์กิติสารกล่าวอีกว่าก็คงต้องอยู่ที่ศรัทธาของญาติโยมที่จะมาทำบุญช่วยเหลือ ถ้าหมดงบประมาณก็ค่อยว่ากันอีกที สำหรับในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยว่าเป็นกิจของสงฆ์หรือไม่นั้น การดำเนินการต่อก็ถือว่าเป็นการให้การช่วยเหลือกัน เนื่องจากผู้ป่วยช่วงที่ปกติก็ใส่บาตรพระยามที่เขาเดือดร้อน ก็ต้องช่วยดูแลกันไป นอกจากนี้ยังเน้นในเรื่องของการจัดการภายในวัด ที่จะต้องแยกให้ชัดเจนไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางมูลนิธิ ส่วนการทำบัญชีการรับบริจาคต้องตรวจสอบได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ